จิตกับความคิดคือหนึ่งเดียวกันไหมครับหลวงตา
พอมีจิตปั๊บนะ พอมีจิตมีอวิชชาปั๊บมันก็จะมีอาการความคิดก็คือสังขารมันก็มีเป็นไปรับรู้รูปไปรับรู้เวทนาเวทนาสุขทุกข์แล้วก็อทุกข์มทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์รูปก็ทุกรูปทั่วไป รูปภายนอกรูปภายใน รูปภายในก็ ฝันคิดเป็นรูปขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ความทรงจำก็เป็นรูปได้ แล้วก็ มาสังขารคือความคิดแล้วก็มาตัววิญญาณจิตใจมนะตัวเดียวกัน จิตใจมโนมนะจิต พอจิตมันจะคิดมันก็ไปอยู่ที่คิด จิตไปอยู่ที่รูปรูปก็พุทธเจ้าบอกแล้วจิตมันเกิดทีละดวงแต่พอมีเจตสิกเข้ามาปุ๊บเมื่อสั่งสมอันนั้นจำนวนเยอะจึงไปรู้อันนั้นแต่มันไวมากมันไวมากเข้าใจไหมมันไวมากจนกระทั่งคิดว่ากูมีรู้อยู่แล้วไอ้นี่มันก็เลยไปรู้ห้าอันนี้ แต่ความจริงไม่ใช่มันวิ่งไปรู้แล้วมันรู้รู้รู้อย่างเงี้ย มันวิ่งไปรู้ไปรู้รู้ตอนที่เป็นอนัตตามันแยกออกกองออกมันก็ต่างอันต่างเป็นแต่มันเป็นกลุ่มก้อนมันจะเป็นกลุ่มก้อนของแต่ละอัน มันจะไปเกิดทยอยทยอยเกิด มันอาจจะอย่างเงี้ยอ่ะทำมือให้ดู
ค่ะ
มันไปเกิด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 ทีละอันอย่างเงี้ย แต่สภาพรู้มันไม่จางไง สภาพรู้มันไม่จางจากไอ้พวกทั้งนี้มันก็เลยมีอาการทั้งหมดพอมีอาการทั้งหมดปั๊บก็คิดว่า กูมีรู้เนี่ยจึงมารู้ไอ้พวกนี้มารู้เห็นที่ตาจมูกลิ้นกาย เข้าใจป่ะแต่นี้เนี่ยตอนนี้มันรู้สึกเนี่ย ตาก็เห็นเนี่ยมองพระอาจารย์หูก็ได้ยิน นะไอตัวก็รู้สึกร้อนเย็นอ๋อแอร์เปิดเย็น
ค่ะ
ก็รู้สึกแต่เราแบ่งแยกไม่ได้เราไม่ค่อยเห็นมันดับลงไปจนทั้งมันละเอียดมันไม่เป็นสัพพัญญูเราไม่ใช่พระพุทธเจ้าแต่พอเราปล่อยละวางอย่างท่าน
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็เลยบรรลุธรรมได้ง่ายพระโมคคัลลา7
อืม
วันพระสารีบุตร15 วันพอได้ทำจากพระอัสสชิกลับไปบอกเพื่อนมาอันนี้จำนวนไม่รู้พระอาจารย์ยังไม่ได้ค้นพระอาจารย์ คิดว่าพระอาจารย์จำได้ประมาณ250หรือ500อะไรไม่รู้เนี่ย ที่ พอบรรลุธรรมแล้วมารวมกันวันมาฆบูชาเนี่ย ก็คือ พอมาถึงปั๊บพระพุทธเจ้าสอนปั๊บไอ้เพื่อนที่ไม่ได้สงสัยอะไรมากไม่ใช่พระโมคคัลลาสารีบุตรบรรลุธรรมเป็นอรหันต์กันเลยและถามมันรวดเดียวเป็นอรหันต์เลยเนี่ย รวดเดียวเป็นอรหันต์เลยแต่บางคนเนี่ยมีสงสัยพระอาจารย์เคยเจอครั้งหนึ่งเขามาคุยกันอยู่เขาบอก เอ๊ะมันมีในพระสูตรเนี่ย เป็นโสดาบัน โสดาปัตติมรรคเป็นโสดาปัตติผลสกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลเป็นอคานามีมรรค แล้วข้ามไปเป็นอรหันต์เลย บอกผู้ที่ข้ามเนี่ยอ้าวพระโมคคัลลาพระสารีบุตร โมคคัลลาสารีบุตรพระโมคคัลลา7 วันก็จริงข้ามจากโสดาบันไปเป็นอรหันต์เลยสารีบุตร อ่ะก็ข้ามจากโสดาบันอรหันต์พระอานนท์ข้ามจากโสดาบันเป็นอรหันต์ มันอินทรีย์มันไม่แน่นี่คนเรามันนั่นกันไม่ได้
ค่ะ
มันขึ้นอยู่ว่าเราเดินทางถูกหรือเปล่าหรือเอาทฤษฎีอะไรหรือเชื่อครูบาอาจารย์ปัจจุบันไม่เอาธรรมไม่เอาพุทธธรรมเข้ามาเทียบมาเคียงไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยมาเทียบเคียงให้ดีไม่เข้าใจไม่ฟังตัตบุรุษที่เขาจำแนกธรรมได้ดี หรือเขาจำแนกธรรมจนฟุ้ง เชื่อไปหมด มันชื่อนั้นมันชื่อนี้เข้าใจจริงเลยแต่เป็นจินเป็นสุตตะกับจินตาซึ่งไม่ใช่สัมมา มันก็เลยไม่เบื่อหน่ายที่ตัวเองรู้แล้วไม่เบื่อหน่ายที่จะฟังต่อไม่เบื่อหน่ายที่จะจินตนาการอยู่คิดอยู่ ปรุงแต่งอยู่ มันจะไปจบได้ไงถ้าเบื่อหน่ายเมื่อไหร่มันก็สลัดมันก็ปล่อยมันก็ละก็วางก็สลัดหลุดอาการที่มันปล่อยละวางสลัดหลุดนั่นน่ะมันคือการเดินมรรค มันถึงจะเป็นของจริง อันนี้มันรู้อย่างนั้นมันเถียงมันเป็นทิฏฐิมานะ เราไม่อยากคุยด้วยเลยบอกตรง เลยตอนนี้ไม่ไปคุยกับใครอยู่ในบ้าน